เลี้ยวติดแน่นอนนะได้ยินเสียงดังตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวเปิดให้ดูสว่างนะครับสว่างมากๆนะครับ เปิดเล่นตกใจกันทั้งหมู่บ้านนะอันนี้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์แล้วสวยด้วยทำให้รถดูเต็มมากขึ้นเป็นเบรกมือแบบ ดั้งเดิมแบบนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลุยได้มันนะแต่ถ้าขับทางเรียบก็จะ อาจจะต้องทนกับเสียงที่มันก้องกังวานเข้าไปในห้องโดยสารหน่อย feel รถเก๋งนะครับเป็น feel ขับรถเก๋งนั่นแหละ สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง Car Story ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวอยู่กับผมนะครับพลฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับกับ สถานที่นะครับเป็นโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับตัวรถกระบะนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็ไม่ได้เริ่มต้นที่สุด ซะทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นRanger XLS นะครับราคา 919,000 บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะแต่งรถแนวออฟโรดนะครับแนวดุดันหน่อยแบบนี้คันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ดูทีละจุดกันนะว่ามีออปชั่นหรือชุดแต่งตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาดูกับผมเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ XLS เนี่ยตัวสเปคเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะขนาด 2,000 ซีซีหรือ 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับเทอร์โบ1ลูกนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่170แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ย400ค่านิวตันเมตรนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดเดี๋ยวผมจะขอเปิดห้องเครื่องให้ดูนะ และนี่คือตัวห้องเครื่องของ Ranger XLS นั่นเองครับเดี๋ยวผมพามาดูนะว่าในห้องเครื่องเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับอย่างแรกเลยคือตัวเครื่องยนต์นะครับถ้าสังเกตนะตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์หรือฝาครอบเครื่องเนี่ยเราจะเห็นนะตัวนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะฮะคือในรุ่นที่เป็นดีเซล 2.0 เนี่ยเราจะเห็นที่เป็นหน้าตาหรือฝาครอบแบบนี้ทั้งหมดนะถ้าเอามือไปสัมผัสเราจะรู้สึกได้เลยว่าอ๋อมันเป็นโฟมนะครับเนี่ยตัวนี้มีน้ำหนักที่ มันจะค่อนข้างเบานะครับถามว่า ทำไมใส่ฝาโฟมนะฝาโฟมเนี่ยดียังไงเอ่ยนะครับ ข้อดีนะครับข้อดีของฝาโฟมนะครับหนึ่งน้ำหนักเบานะครับ จะสามารถระบายความร้อนในตัวเครื่องยนต์เนี่ย ค่อนข้างที่จะระบายได้ดีนะครับแล้วก็ในความที่เขาเป็นตัววัสดุพิเศษเนี่ยนะครับ มันจะซับเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยในการคำรามเนี่ยได้ดีนะครับเพราะว่า หลายๆท่านเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วว่าในตัวของเครื่องดีเซลนะครับมันจะมีเสียงที่ค่อนข้างดังหน่อยนะครับมันจะไม่เหมือนเบนซินที่เราขับในรถเก๋งนั่นเองนะครับทีนี้นอกจากตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับถ้าสังเกตเนี่ยหลายๆท่านอาจจะแบบว่าทำไม เครื่องยนต์เนี่ย ถอยเข้าไปลึกจังเลยนะครับในการวาง layout ที่ค่อนข้างที่จะต่ำในการวางต่ำเนี่ยจะมีผลต่อศูนย์ถ่วงของตัวรถนะเพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยนะถ้าเราวางต่ำลงไปนะครับมันก็เหมือนเป็นการที่จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยที่มันต่ำลงนะมันก็มีผลต่อการทรงตัวนะครับในการที่จะ มีผลกับช่วงล่างนะครับหรือ feeling ในการขับนั่นแหละนะครับมันมีผลค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็การที่จะถอยเข้าไปด้านในเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นการทำมาเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ ความเสียหายที่จะส่งไปถึงห้องเครื่องเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้น้อยลงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือง่ายต่อการซ่อมบำรุงของทีมช่างด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ ถามว่าในห้องเครื่องนะครับนอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับพัดลมนะครับนี่คือจุดหนึ่งของ Ford นะครับที่อยากจะ อธิบายนะครับว่าตัวพัดลมหน้าเครื่องนะครับบริเวณตรงนี้นะครับพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้านะถ้าเราสังเกตนะไม่มีสายพานนะครับไม่มีสายพานที่เชื่อมมาจากเครื่องยนต์นะครับพูดง่ายๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานที่จะ เรียกว่ามันทำงานอิสระนะครับมันจะทำงานได้ค่อนข้างอิสระแล้วนะครับเพราะว่าพัดลมไม่ต้องดึงกำลังไปนะครับถ้าสังเกตนะครับขับมาร้อนๆนะครับจอดแล้วดับเครื่องแล้วนะครับพัดลมทำงานอยู่อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ถ้าในห้องเครื่องยังร้อนอยู่นะครับพัดลมไฟฟ้าก็จะยังหมุนนะครับระบายจนกว่าอุณหภูมิมันจะกลับมาเป็นปกตินะครับมันถึงจะหยุด นะนั่นเองนะฮะแล้วถามว่าเอาไฟมาจากไหนนะครับก็เอาไฟมาจากตัวแบตเตอรี่โดยตรงนะครับแบตเนี่ยก็ได้เป็นแบตที่ ดีเลยทีเดียวนะตัวนี้เป็นแบต FoMoCo AGM แบตเตอรี่นะฮะก็คือแบตกึ่งเปียกกึ่งแห้งนะครับถามว่าแบตกึ่งเปียกกึ่งแห้งมันเป็นยังไงนะครับก็คือตัวโครงสร้างภายในแบตเนี่ยมันเป็นโครงสร้างแบบ feel เหมือนฟองน้ำซับน้ำเอาไว้นะครับพอน้ำที่มันอยู่ในฟองน้ำเนี่ยนะครับรถมีการ สั่นสะเทือนมีการเอียงข้างเนี่ยตัวของเหลวเนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่งนะพอมันนิ่งปุ๊บเนี่ยมันทำให้ไฟในแบตมันมีความเสถียร มีความเสถียรปุ๊บทีนี้มันจ่ายไฟได้ดีจ่ายได้ลึกขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการ จ่ายนอกจากจ่ายมาให้ตัวพัดลมแล้วนะครับก็ เป็นการจ่ายไฟไปในส่วนห้องโดยสารนะครับหรือระบบไฟอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่คือความดีงามของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับก็ เกียร์เป็นเกียร์6 speed เนาะแล้วก็ตัวเทอร์โบ1ลูกที่อยู่กับเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับถามว่า 1 ลูกนะครับเทอร์โบลูกเดียวกับแรงม้า170เนี่ยนะครับมันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับทันใจไหมผมก็ตอบได้เลยแล้วจาก feeling ในการที่ลองขับมาแล้วเนี่ยนะครับ feeling เนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันมากกับตัว bi-turbo นะหรือตัวเทอร์โบคู่นะผมไม่ได้บอกว่าตัวเทอร์โบคู่ไม่แรงนะไม่งั้น ไม่มีใครซื้อตัวเทอร์โบคู่จริงๆตัวนั้นแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ด้วยแรงบิดด้วยแรงม้านะครับแต่ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย feeling เวลาตอนที่แตะคันเร่งออกตัวนะครับหรือตอนที่เราเร่งแซงนะครับได้ความไวมากๆนะครับ top speed ต่างกันไหมต่างกันแต่ต่างกันไม่เยอะนะครับแล้วก็ feeling ที่จะเห็นความต่างได้จริงๆก็คือตอนที่เราขับในความเร็วที่สูงแล้วนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเติมคันเร่งขึ้นไปเนี่ยตัวเนี้ย เขาก็อาจจะแพ้รุ่นพี่เขาที่เป็น bi-turbo เท่านั้นเลยนะครับที่เหลือเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับแรงบิด เหลือๆแรงม้าสบายๆนะครับอ่ะจบนะครับที่ห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวพามาดูกันต่อนะว่าคันนี้นะครับแต่งออกมาได้หล่อขนาดนี้นะครับก็หล่อจนบางท่านเนี่ยดูไม่ออกแล้วนะว่าเป็นรุ่นอะไรสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่งอะไรบ้างนะครับแต่งอะไรไปบ้างนะครับด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่ถอดอันเดิมออกไปนะครับก็ใช้เป็นตัวอักษร Ford ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเป็นกระจังหน้าที่เหมือน F150 ของทางอเมริกานะครับตัวนี้นี่มี texture นะกรอบเขาเป็นกรอบสีดำด้านนะครับส่วนบริเวณตัวหนังสือเนี่ยเป็นดำเงา มีให้ทั้งสองเลยนะครับเรียกว่าไม่หมดนะครับดำด้านดำเงายังไม่หมดนะใช้ได้นะให้ดูใกล้ๆก็ได้ มันก็มีมิติดีนะ ดูมีอะไรอ่ะดูมีอะไรนะครับมีดำด้านดำเงาด้วยนะ ตัวไฟหน้าของ XLS นะก็เป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ Daytime Running เป็น C Clamp เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันสวยไหม นะฮะ แบบนี้นะบริเวณตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ จริงๆนะครับก็นอกจากไฟหน้าแล้วเนี่ยจริงๆเขาจะมีไฟตัดหมอกด้วยนะแต่ว่าคือตัวนี้เนี่ยเราทำการเปลี่ยนตัวกันชนหน้า ออกไปนะครับใช้เป็นตัวกันชน Outlander ตัวนี้นะครับแต่ก็ใส่ทดแทนตัดหมอกด้วยไฟ LED ของ Outlander แทนเข้าไปนะครับก็เรียกว่าได้เยอะขึ้นแล้วกันนะครับได้เยอะขึ้นแล้วไฟตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ส่องแรงนะไม่ได้ตัดแค่หมอกนะอันนี้เรียกว่าตัดได้ทุกอย่างยกเว้นตัดใจนะ แต่ยกเว้นตัดใจนะครับ นะ โอเคนี่คือบริเวณด้านหน้าตัวรถนะครับสกู๊ปไม่ได้ใส่นะครับก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับถ้า ลูกค้านะครับอยากจะติดเพิ่มให้มันมีความบึกบึนขึ้นนะครับก็สามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะ โอเคนะครับถัดมาจากบริเวณด้านหน้านะครับที่บอกไปจุดหนึ่งผมลืมนะครับจุดลืมนะครับมันก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะถ้า ใครที่อยากจะติดกันชนหน้าเหล็กแบบนี้นะครับมันก็จะมีตัวแคร้งด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแคร้งนะก็คือเอาไว้ป้องกันเศษหินเศษดินนั่นแหละนะครับที่จะกระเด็นเข้าไปข้างล่างนะครับ แคร้งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำสีได้นะสามารถเลือกเป็นสีแดงก็ได้ถ้าใครอยากที่จะเพิ่มตัวมิตินะครับของชุดแต่งหรือมิติของข้างหน้านะครับแต่คันนี้ก็จะอยากได้เป็น all black หน่อยดุๆหน่อยก็ จัดไปแบบนี้เลยนะฮะอ่ะนอกจากชุดแต่งนะครับแล้วก็ตัวระบบไฟหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างต่อนะเอาที่เรื่องของ ระบบช่วงล่างก่อนนะฮะ คันนี้เนี่ยช่วงล่างนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับจริงๆไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ตัวปีกนกปรับองศาแค่นั้นเลยนะสีแดงๆถ้าตากล้องมองเห็นนะเดี๋ยวให้กล้องเห็นกล้องนะครับเพี้ยนแหละนะครับตัวนี้เนี่ยใช้เป็นตัวปีกนกออปชั่นนะถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตแน่นอนครับคันนี้มีการยกสูงขึ้นนะคันนี้เนี่ยยกมา2นิ้วนะครับ ยกมา2นิ้วนะครับแต่ว่าตัวโช้คอัพเนี่ยเราใช้โช้คเดิมนะครับยังใช้เป็นโช้คเดิมอยู่แต่ว่าเมื่อมีการยกขึ้นหรือมีการโหลดลงนะครับในตัว ไม่ว่าจะ Ranger หรือ Everest นะครับตัวปีกนกปรับองศาจะต้องเปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนไม่ได้นะเพื่อเป็นการ เปลี่ยนจุดยึดนะครับทำให้ตัวองศาล้อเนี่ยมัน กลับมาอยู่ในจุดที่ ดีเหมือนเดิมนะครับเพื่อเสถียรภาพในการขับนั่นเองนะเมื่อยกขึ้นมาแล้วนะครับ2นิ้วนะครับ เราก็มีการเปลี่ยนตัวยางด้วยนะครับก็เพราะว่าจะเปลี่ยนยางนี่แหละก็เลยต้องยกนะครับไม่งั้นเนี่ยมันติดนะแต่ถามว่าเปลี่ยนยางเฉยๆในยาง mud terrain แบบนี้นะครับเป็น cross leader ไซส์33 12.5 R20 ถามว่าเปลี่ยนมาใส่ยางใหญ่แบบนี้เนี่ย นอกจากยกแล้วต้องทำอะไรด้วยไหมอันนี้ผมบอกเลยว่าต้องทำนะก็คือเป็นการปาดซุ้มนะครับถ้าไม่ปาดเลี้ยวติดแน่นอนนะได้ยินเสียงดังตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ คือตรงนี้เนี่ยนอกจากมีการปาดซุ้มเนี่ยแล้วก็มีการตัดข้างหน้าออกไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างหายห่วงนะเวลาที่จะเลี้ยวไม่ติดแน่นอนนะซุ้มล้อมันก็มีความกว้างมากขึ้นนั่นเองอ่ะนอกจากช่วงล่างแล้วนะ ลืมบอกไปนะครับโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมของรถตัวนี้เป็นโช้คขนาด 2.0 อยู่แล้วนะก็มาพร้อมกับตัวคอยสปริงแล้วก็ตัวเหล็กกันโคลงนะอันนี้คือระบบช่วงล่างเดิมก็เปลี่ยนแค่ปีกนกอย่างที่บอกไปนะฮะด้านล่างนะครับเปลี่ยนเป็นตัวยาง mud terrain ยางออฟโรดยางลุยนั่นแหละนะครับที่หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับไซส์ยางแบบนี้ก็ขับถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลุยได้มันนะแต่ถ้าขับทางเรียบก็จะ อาจจะต้องทนกับเสียงที่มันก้องกังวานเข้าไปในห้องโดยสารหน่อยนะครับกับดอกยางที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะขับไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับหรือขับไปเที่ยวนะครับ สบายนะครับแบบนี้สบายอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนล้อมาใหม่ด้วยนะล้อนะฮะล้อเนี่ยเป็นตัวล้อ A Vampire สีดำตัวลายล้อเนี่ยสวยนะเหมาะมากเลยกับรถที่แต่งแนวออฟโรดแบบนี้นะครับ นี่นะแล้วก็ตัว เบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นจานดิสเบรกนะครับส่วนคันนี้เนี่ยด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับดรัมเบรก นะครับถ้าอยากได้เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเนี่ยมันจะต้องเป็น Wildtrak ขึ้นไปเนี่ย XLS Sport เนี่ยจะเป็นดรัมเบรกข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังอีกทีหนึ่งนะโอเคนะครับแล้วก็มีการ เติมคิ้วซุ้มล้อเข้าไปด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับเพราะว่ายางเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เติมคิ้วซุ้มล้อไปมันก็ทำให้รถเนี่ยเต็มขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวยางเนี่ยไม่ล้นออกมาจากตัวรถนั่นเองนะครับจบที่ด้านหน้าแล้วก็ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวพามาดูชุดแต่งชิ้นต่อไปนะครับด้านข้างนะ บันไดข้างนะครับตัวนี้เป็นชิ้นบันไดข้างของ TWI นะถอดอันเดิมออกไปนะแล้วใส่อันนี้เข้ามานะมีไฟ LED ด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่มี LED 4 จุดแบบนี้นะครับก็สวยงามแล้วก็มีความแข็งแรงนะตัวนี้เป็นเหล็กนะขอแสลงเลยนะฮะขออภัยด้วย <laughs> นะมีบันไดข้างนะบันไดข้างของ TWI แล้วก็อีก1จุดเดี๋ยวผมให้ดูนะตัวนี้ของดีนะครับของดีเลย เป็นแหลกหลังคาของ Hamer นะฮะ ตัวนี้ Hamer ชื่อตัวรุ่นของเขาเป็น Solar Roof นะครับมีไฟ LED ด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูสว่างนะครับสว่างมากๆนะครับ เปิดเล่นตกใจกันทั้งหมู่บ้านนะ นี่นะครับเป็นแบบกระพริบแบบนี้หรือจะเปิดแช่แบบนี้ก็ได้นะครับมี3 step นี่แบบนี้นะฮะ เปิดแช่ไว้สว่างมากนะครับหูตาแตกนะครับหูตาแตก อ่ะ ทัดนะครับจากถามว่าเจาะไหมตัวนี้ไม่ได้เจาะนะครับเป็นการยึดติดเข้าไปกับตัวร่องด้านข้างตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับตัวหลังคา Solar Roof นะฮะ ถัดลงมาด้านหลัง TTY Off-Road นะครับตัวนี้เป็น Sport Bar ด้านหลังก็ใส่เข้ามาก็ทำให้รถเนี่ยมันดูเต็มนะดูเต็มดูหล่อดูมีอะไรมากขึ้นนะแล้วก็ทรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากนะครับเวลาที่เราขึ้นไปอยู่บนรถนะครับอาจจะเป็นทีมงานนะครับขนของขึ้นไปบนดอยเนาะ เที่ยวท่องเที่ยวในที่ลุยๆบางคนอาจจะอยู่หลังกระบะนะแล้วก็อยากจะยืนนะรับลมอยู่หลังกระบะเนี่ยแล้วก็เอามือจับบริเวณตรงนี้เอาไว้กันหงายท้องหงายหลังแบบนี้นะอันนี้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์แล้วสวยด้วยทำให้รถดูเต็มมากขึ้นอ่ะช่วงล่าง ด้านหลังนะช่วงล่างด้านหลังเนี่ยนะครับล้อยางสเปคเดิมนะ ช่วงล่างด้านหลังของ Ford ที่เป็นกระบะนั่นแหละ Ranger นะเป็น XLS Sport หรือรุ่นที่ต่ำลงไปกว่านี้เป็น XL Plus นะครับจะใช้เป็นตัวช่วงล่างเป็นแหนบ 4 แผ่นอ่ะ5แผ่นผมขออภัยนะครับเป็นแหนบ5แผ่นนะครับถามว่าแหนบเยอะเนี่ยมีความกระด้างไหม มันก็มีความกระด้าง นะครับอันนี้ผมบอกตรงๆนะมันก็มีความกระด้างเด้งดึงหน่อยนะครับแล้วยิ่งบวกเข้าไปกับตัวยาง mud terrain แบบนี้ด้วยนะครับมันก็จะเพิ่มความ ตึงตังแหละแต่ว่าด้วย เราต้องอย่าลืมนะครับว่าคุณสมบัติเดิมของรถกระบะเนี่ยเขาก็เหมือนรถบรรทุกนะครับรถเนี่ยทำมาให้บรรทุก เมื่อเราขับรถเปล่า แน่นอนครับหัวสั่นด็อกแดกด็อกแดกนะครับ มันจะต้องมีการบรรทุกสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นการถ่วงน้ำหนักข้างหลังนะครับรถถึงจะมีอาการนิ่งนะครับมีความนิ่มมากขึ้นนะครับเพราะตัวเหล็กแหนบเนี่ยมันทำมาเพื่อรับน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ ตัวเบรกด้านหลังเนี่ยก็เป็นดรัมเบรกนะครับดรัมเบรกเนี่ยข้อดีของเขาจริงๆมันเบรกแล้วหนึบกว่านะมันหนึบกว่าด้วยแต่ว่าการระบายความร้อนเนี่ยมันแค่ทำได้ไม่ดีเท่าตัวดิสเบรกแค่นั้นเองนะฮะแต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้ดีปกติเลยนะฮะด้านหลังนะครับก็มีการติดตัวกาบท้ายเข้าไปด้วยนะเป็น FORD ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเป็น ดำด้านนะครับตัดกับดำเงาแล้วก็ชิ้นงานตรงนี้เนี่ยนะครับตัวอักษร Ranger เนี่ยก็เป็นอักษรอะคริลิกนะครับที่เราติดเพิ่มเข้าไปด้วยนะ ด้านหลังเป็นบันได ผมจะบอกบันไดนะครับกันชนท้ายนะครับตัวนี้ของ Outlander เหมือนกันนะเป็นแมทริกเป็นไงเต็มนะครับก็เต็มในความเป็นออฟโรด ด้วยนะครับไฟท้ายใส่ตัวครอบเข้าไปเรียบร้อยนะแบบนี้โอเคนี่คือชุดแต่งรอบคันนะกันชนหน้าท้ายบันไดข้าง sport bar rack หลังคานะครับจัดเต็มแล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มอีก เพื่อความสวยงามอีกเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในต่อนะสำหรับ พี่ๆที่อยากจะเห็นภายในห้องโดยสารว่า สวยไหม feeling เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็น คนนั่งหรือคนขับเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ XLS เราได้อัปเกรดตัวเบาะไปแล้วนะครับคือรุ่นนี้เดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้เราใส่เป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เป็นเบาะหนังเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนะ แต่ในการปรับเบาะนะครับก็แน่นอนนะครับในความเป็น XLS เนาะก็จะยังไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับก็เป็นเบาะปรับมือปกตินะครับแต่การใช้งานก็ คิดว่าหลายๆคนที่เคยขับรถมาก็น่าจะชินกันอยู่แล้วนะครับกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจแบบรีโมทนะแต่ว่าเป็นในลักษณะของการไข เป็นการไขกุญแจแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดเครื่องเสียงก่อนนะฮะ หน้าจอนะครับถึงแม้จะเป็น XLS นะครับเราเป็นหน้าจอแบบ ดิจิตอลนะตัวนี้ขนาด8นิ้วนะครับ เป็นขนาด8นิ้ว เดี๋ยวพามาดูที่หน้าจอกลางนะครับเห็นไหม XLS เนี่ยหน้าจอกลางเนี่ยเป็นขนาด 10 นิ้วนะใหญ่เหมือนกันนะสามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple กับ Android ได้เหมือนกัน Air เนี่ยก็เป็น Air ที่แยกฝั่งได้เหมือนกัน นะฮะ นี่ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างจะมีเป็น ช่องสักครู่นะครับกล้องดื้อผมนิดหนึ่งนะฮะ เป็นช่อง USB Type A Type C เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับจะยังไม่มีตัว Wireless Charge นะตัวนี้นะครับเป็นโหมดการขับขี่นะครับ คันนี้ก็ให้โหมดการขับขี่มา4โหมดเหมือนกันมี Engine Brake ด้วยนะครับเป็นระบบที่เครื่องดับเวลารถจอดนิ่งนั่นเองนะครับ Traction Control กันล้อกันรถเสียอาการกันลื่นไถลแล้วก็เกียร์ออโต้6 สปีดมี การบวกลบเกียร์ให้เล่นด้วยนะครับหรือจะปัดเป็นโหมดตัว M ตรงนี้ก็ได้รอบสูงขึ้นให้ความสนุกในการขับขี่มากขึ้นด้วยนะครับส่วนช่องตรงนี้นะครับก็ แล้วแต่ ผู้ใช้รถเลยนะครับว่าจะใช้วางอะไรนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องวางแก้ว2ช่องเบรกมือเป็นเบรกมือแบบ ดั้งเดิมแบบนี้ซึ่งจริงๆผมชอบแบบนี้มากกว่านะมันให้ความรู้สึก เวลาที่เราขับไปจอดรถอะ เบรกมือไฟฟ้ามันก็ดีนะมันก็มีความไฮเทคมันก็มีความแบบสะดวกสบายแต่เวลาที่เราจอดแล้วเราดึงเบรกมือแบบเนี้ย มันรู้สึก อุ่นใจมันรู้สึกว่า เบรกไปแล้วประมาณนี้นะครับ ด้านในก็ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับของ Ford เนี่ย <coughs> คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเสียงในรถยนต์เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับอันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของเครื่องเสียงเดิมก่อนนะยังไม่ได้มีการไป modify ประดับยนต์อะไรนะครับ Ford นะครับกระบะ Ford เนี่ยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะเราจะได้ลำโพงมา6ตำแหน่งแล้วนะครับ6ตำแหน่งเนี่ย และตำแหน่งที่สำคัญมากเลยคือตัวตำแหน่ง tweeter ก็คือตัวลำโพงที่อยู่บริเวณเสา A ตรงนี้นะครับสองฝั่งคือตรงนี้กับฝั่งนู้นนะ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้เผื่อบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ เพราะว่าในบางครั้งนะครับรถในรุ่นที่ไม่ใช่ตัวท็อปหรือรองท็อปเนี่ยเราจะได้ลำโพงมา4ตำแหน่งก็คือ ตรงประตูหน้าหลังเท่านั้นนะครับมันก็จะทำให้เวลาฟังเสียงมันไม่ฟินนะครับเวลาฟังเพลง มันก็ฟังได้แต่มันไม่สุดนะครับการที่มีลำโพงเสียงแหลมตรงนี้เข้ามามันทำให้มิติในการฟังเพลงมันได้นะครับมันได้อารมณ์นะครับระบบไฟหน้านะครับอันนี้ผมขอปิดก่อนนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟ เปิดปิดเนี่ยเป็นไฟออโต้นะครับแต่สูงต่ำเราต้องปรับเองนะครับการควบคุมไฟจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดอันนี้ผมหมุนไว้ที่ออโต้นะครับขับเข้าที่มืดไฟก็เปิดให้อันนี้คือไฟหรี่นะครับอันนี้คือการเปิดไฟปกติเลยหรือถ้าอยากจะปิดก็คือหมุนขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับสองปุ่มนี้เนี่ยเป็นการ ลดเร่งแสงที่อยู่บริเวณหน้าปัด เวลาที่เราขับกลางคืนนะครับ ถ้าไฟหน้าปัดหรือหน้าจอมันสว่างเกินไปเนี่ยมันรบกวนสายตานะครับ และจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก เราขับรถกระบะหรือรถ PPV นะครับ รถมันสูง ไฟก็อาจจะแยงตารถเก๋งได้ และยิ่งคันนี้นะครับยกขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะครับ รับรองคันข้างหน้าด่าแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ปรับ เราต้องปรับไฟนะครับลงมานะครับไฟเนี่ยมันจะมีระดับความสูง ถ้าเราปรับไฟจะต่ำลง และยิ่งถ้าเรามีบรรทุกด้านหลังด้วยนะครับ ก็จำเป็นจะยิ่งต้องปรับเลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่องที่ จริงๆจะเป็นที่วางแก้วนะแต่ XLS เรายังไม่มีให้ แต่ถามว่าเมื่อออกรถกับ Ford ออกรถกับพลแล้วเนี่ยอยากได้ที่วางแก้วเพิ่มแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการติดตั้งให้นะฮะคันนี้ อ่ะด้านในห้องโดยสารก็ประมาณนี้นะ เป็นโทนสีดำสปอร์ตน่าใช้พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multi ไฟฟ้า multifunction เป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แล้วก็ควบคุมการตั้งค่าที่พวงมาลัยได้ จุดสำคัญจุดหนึ่งคือพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบาสามารถหมุนได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถนะ แบบนี้นะ เห็นไหม นี่ mud terrain ใหญ่มากนะ แต่ผมหมุนแบบ feel รถเก๋งนะครับ เป็น feel ขับรถเก๋งนั่นแหละ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกนะครับ คุณผู้หญิงขับได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับผู้หญิงหลายๆท่านนะครับเขาก็อยากจะขับรถใหญ่ ๆ กันรถเท่ๆแบบนี้นะครับบางท่านอาจจะก็ไม่ได้อยากใช้ตัวท็อปนะครับ ก็อยากจะใช้รถกระบะแล้วอยากแต่งให้มันดูดุๆอย่างคันนี้นะครับ XLS 919,000 บาทนะถ้าอยากจะสัมผัสความเท่สัมผัสความแรงนะครับ แล้วก็feeling ที่ดีที่ Ford มอบให้นะครับ ก็ สนใจนะครับ ก็ทักมาคุยโทรมาคุยกันได้นะ ID Line เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ คลิปนะครับ หรือโทรมาได้นะเบอร์ 064-225-6635 นะครับพลฟอร์ดเกษตร โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ